อย่างอ่ะ หัวขวดอ่ะ
โอ้กล่องของคืองามใช่ปะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร
เรามาดูลิงบักกอกนะคะ
<laughs>
พูดผู้ต้องผู้สั่งหุ่นดากบ่ดัง
กูสั่งตายจี้
อย่าขากันใส่ไรสดเด้อ สวัสดีค่ะสามสิบคน อันนี้ อันนี้อิหยังเกาะ <laughs> เย้หนาคือลิงแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะแปดสิบคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ สวัสดีครับ อ่านชื่อบ่ออกสวัสดีครับอันนี้ละ สวัสดีค่ะสองพันคน ทำอะไรอยู่ครับ ตอบมาแต่ที่ล่ะ
เสียขากระจกครับ
ซื้อขากระจกมาไหมคะของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ นางแกขากระจก
อย่างน้องๆกับว่า
ไปแก้บถือ
เอาคือบ่มีประโยชน์ให้เนี่ย
เออ น้ำมา
คนมันดำมันก็ดำคือเก่าหั่นล่ะ
มันติมาไม่
คนมันดำมันก็ดำคือเก่าล่ะ
ยังก่อน
คนมันดำมันก็ดำคือเก่าล่ะ คนมันดำมันก็ดำคือเก่าล่ะคนมันขาวมันก็ขาวคือเก่าล่ะ
ว้าแล้วสิได้พักงานกันอยู่แบบนี้
ขากระจกร้อยสิบห้า
ขากระจกคันร้อยสิบห้านะคะ
ขายบ่เนี่ย ขายบ่
แต่ว่าจะซื้อมาเจ
ก็จะซื้อมา
เอาก็ว่ามันเฮ็ดขึ้นเฮ็ดขายอยู่เนาะ
เออ อ่านคอมเมนต์แน่
อันบอก
อ่านในแง่ อ่านคอมเมนต์แน่พูดอะไรกันแน่ เดือดเดิน ลูกจะได้นี่
จานก็เป็นนะ อันบอก
ถือเนี่ย
โอ้
ถือเนี่ย
โจกอันที่เหรอ
บ่ บ่อยากเอาเสียงออกกล้อง
ถือถือไม่เปล่า เดี๋ยวจะแกะตัวนี้ให้ทุกคนดู
เขาค้ามาตั้ง ฝนอ่านกล้องหน้านั่น
คนหัวดีครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้งพี่น้อง กับผมแกนลิงยังออกมันไม่แกนเฉย
ไอลิงเลี้ยงมาซะ
อันลึงเหลือง
เป็นลิงเหลือง
ภาษายังไงไอลิงเลี้ยง
ภาษาจะละเอียด
อี
เอียเอียบว
อี
อย่าดู
จะละเอียดเลียนเลย
นี่
เห็นหน้ากระดิ่งดู
บัว
ใช่นะพวกคุยให้หน่อยเลย
ปุ่นปุ่น ใส่เลย
จม
ทางนี้มันทางไหนวะ เพื่อจะ
ทางซ้าย
เออแมนแมน มันทางขวา
ขวาขวาเพราะมันขวา
ขึ้นรอให้เลยวะ นี่ทางใจกันวะเอาทางขวามาใส่เบิ่งดูนี่เอามาใส่
ข่อยสินอน
อย่าดิ มันรับแล้วอยู่น้ำหนารถข่อย
ข่อยบอกว่าถือเจ็บเขาน้ำมือนะถือเจ็บเขามาน้ำเด้อใครก็ได้ ข่อยเบาดูเด้อ
นี่เด้เนี่ย อร่อยชิบหาย เออ บอกว่า
<laughs> ส้มน้ำหนาตีตากับของส้ม
เออ
<laughs> ตีดัง
ใส่บอกนี่ตึกเลยเพราะมันรุดลงมาออก
เอ๊ะเออหูจังปังเลย เหมือนมันคือบอกมันเอาไม่ออกเลย
เหลือไป
เออตุ่มลุกแล้ว ไปอยู่คนดังเหรอออกมาแล้ว นะ เดี๋ยวไปอยู่คนดัง
นมมันตีหนุ่มเลย
โอ้ไปเบิ่งอะไร ไปเบิ่งวิธีใส่ เออตอนนั้นซื้อมาใส่ขาคันเลยวะคันร้อยสิบ
ไอ้เฟิร์น
คันหน่อยเปิด
ไอ้เฟิร์น
ตีดัง
เอารถมาไปแย่ดินแบง
เปิดมุมมุมอยู่แบบนี้คนมาหอย
ส้มน้ำหนา เท่าไหร่วะ
ไม่บอก แปดสิบเลย
ฮะ
ที่มันไหล
แปดสิบคน
เออ โอ้ไฟดูด ดึงมันหลุดมันใส่เขานี่ไฟดูดมันเจ้าเจ้าเลย
มีอยู่ดังเขาก็ตีเนี่ย
ผัวกับเมียตีกันแล้วบ่นี่
ได้ปะ
ฆ่ากันแล้วครับตั้งบุญ
สวัสดีค่ะ เบิ่งดังอยู่เขา
เดี๋ยวทำบ่
ออกมาอีกเดียว ห่วยเอา ว่าให้มันออกมา จับคอทำเดี๋ยวนี้
ก็เดินเดินเอาช้าจากกันนะพ่อเขาต้อนเดินบอก
นี่อย่างมันคือมันเนาะ ทานอะไรยังครับยังเลยจ้าพี่เอ็มทานอะไรหรือยังคะ
อ๋อ
ในแก๊สข้านไฟ
เบิ่ง เบื้องร้านเขาจะออกมีหอดรูปคน
ใช่
นี่ ร้านเฮ็ดหมวกเก็บ
ใช่เบิ่งนะ
อันถ่ายรูปคู่กับรถโกแจ็คนี่นะ
อืม
มีหอดรูปบนถามว่าเอาหมวกแบบใดเราก็ส่งตัวอย่างที่ฝนถ่ายรูป โกแจ็ค
ถ่ายรูปเข้าไปดินี่สิ
เยี่ยม
นี่สิถ่ายรูปเข้าไป เอาแบบนี้ค่ะ เอางามๆเด้
เออ
นี่มาสมรุจีที่ห้ามปอดไปเขาบอกเลย
ใส่งามบ่
เย้
ใส่
เขาบอกเลยว่าเขาหนีเลย
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ว้าย
รถก็บอกรถก็บอกเกม เพื่อนพี่พี่พี่มา
ใส่
ไปใส่เราบ่เก่ง
ลูกโคก
โอ้
บ่ได้มาน้ำหมู
มันหูคือหยัง
ใส่ใส่
ตะกี้อุ้มบ่ได้มาอุ้มได้แล้ว
เบิ่งรูปไหม
ตัวว่าปั๊บปั๊บลงไปขี่รถไถว่ะ ยังไม่ได้จิต
ใส่เลยเอาเสือกผูกไว้ กระจกเก่า
เรียบร้อยแล้วครับ
อยากใส่แห้งดิ
น่ารักขอบคุณค่ะ
เออเอาไปเพื่อนเอามันตีหัวกูแล้ว
โอ้ย
ตี
เอา เอามันก็จีว่าเท่าวัน
โอ้ย
เอา มันก็กว่า
ใครเบิดล่ะ
เอาไม่ได้กินใครเบิด
อุ้ย เออสี่ไม่ดีแล้วเด้อ
เฟรมเดียว
ไป
เปิด
นั่นเองเอ้ย
แย่ส่งอยู่คน
เงียว
แล้วมันมาเลย
ที่ให้เทมมันนี่มันเป็นที่ให้เทมมันนี่
จักเอาไปเลยพูด
จาก
มันแรกเป็นรอดเฮียนเลยไอ้เฟิร์
บ่แม่นหมอดำเป็นหลา
ขอเงินพันแตงแล้วพันที่เรียนพวกนี้ได้ยิน
อันก็บ่ตัวใดแต่กันมองผู้ตามมาขี่น้ำนี่ล่ะติ
บอกว่าผู้สาว มานั่งอยู่ที่
โอ๊ย
นั่นนั่น
ไม่ให้กูยังเยี่ยม
ผมประเทศ
บอกแล้วว่าเมียนั่นสั่นละ
นั่นล่ะทั่วทานจะเฮ็ดก่อนวันนี้มันตีขึ้น
ว่าหันหน้ากะตีดังจะคล้องก่อนกันเลย
ดังปอก
แล้วมาจากไหน ใช่ดู
แล้วว่าจังได้บ่มีดอกรุ่นนี้
เสื้อส่วนลดจังซี่บ่
ลดให้หน่อยนะคะแบบนั้นนะ
อย่างสร้างอย่างฝน
คิมสั่งอย่างว่าจะอะไรสิบบาท
สร้างสองอันเขาโดนเจ้าบาทสร้างดู
เนี่ย
สร้างมาเลยสองอัน
อืม
อืม
ให้รถเจ้าบาทสร้างมาเลยสองอัน
แกะเพิ่งเสร็จ ขากระจกอันนี้ข้างขวาบ่
ไม่ได้หรอกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
มันสิตีกันอีกอยู่น่ะ
อันนี้ข้างขวามันบ่นี่
เดี๋ยวขอพออีกพันหนึ่ง
แม่นแม่น
เนื้อจีแกเมียเข้าเยอะ
อันข้างขวาแม่นเพราะว่าเอาใส่เอาใส่ทางนี้
ไม่
จะพันกว่าจะบาทกับสองพันหกเลย
นี่ข้างขวา
สองพันกว่าหรือจะพันกว่า
โอ้ตาย
ไปกี่ห่างกัน โอ้นี่กันไก่อยู่ไอ้
ไอ้เฟิร์นว่าอื้อขาหนอกกูเก็บไว้กูสิเก็บไว้แต่ไอ้เฟิร์นว่า
สวัสดีค่ะ อันนี้แหละค่ะโดนจมูกเมื่อกี้นี่นี่นี่อันนี้นี่
โดนดังเมื่อกี้เนี่ยครับ
โดนดั้งนี่ใส่เขามองอืมมองอยากให้มันขึ้นเนี่ย
ให้เขามองมันเป็นเหลี่ยมครับ
นี่ใส่เขามองไปเอาขึ้นพอดีฮะมันนี่
ปาดก้านี่บอกว่าได้ใส่มีดครับรุ่นนี้ดังแจ้งก็เลย
แก้ออกตัวฮ้อน เดี๋ยวมันนุ่งน้ำเหมือเจ้าฮ้อนมากแก้กิน
เพื่อเสียสีฟ้ามันเย็น
ยายไปน้ำมันนั่นดิ
เออ
อย่ามันนี่แอร์พิเศษนะตะกี้ ตะกี้แอร์พิเศษเดี๋ยวนี้แอร์เขาเดียว
พอเอิญมันกินเขาวน้ำแน่
มาเด้อมาเด้อมากินข้าว
เออ
มากินข้าวกับทอดปลาทู
ทอดปลาทูนะคะ
ปลาทูเค็ม
ประตูถือมอง
ได้แล้วมานี่
โอ้ยมาสั่งหวาน
ห่วย
นี่
นี่ปลาทูค่ะ
ปลาทูพ่อใหญ่ประยุทธ์ตัวละห้าสิบบาทเคยมีบ่
โอ้ยพอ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  ยู ยูทูบยูทูบยูทูบมายูทูบ
นั่นแล้วบอกแล้วโลดมันแพง
เล่นรถด้วยบ่
นี่ไง
เอาไหมโละ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ คนละยุทธบางที
คนละหยุดเด้อพ่อใหญ่อันเราซื้อหยุดเราขายอยู่นี่คือกัน
นี่อยู่บ่ต้องบากนี่เนาะ
แม่น ซื้อก็มาซื้อนี่ให้เอาได้ละกรรไกรแล้วนะ เอามาแม่กรรไกร มันสิตีดังเจ้าของ
บอกเพื่อนว่าแกซอยนะ
นี่คือหัวครับถึงเป็น
จัง โอ้บุราณสั่นอีก
สร้างมันดีสองอันใช้ขั้นน้ำ
ยอดห้าพัน
ขั้นนี้ ให้รถให้บ่ให้รถบ่ให้รถให้บ่
ขอน้ำพอมัน
ไม่เฟื่อมันต้องมันต้อง
แกมไฟ
มันต้องบอกเขาว่าเป็นหัวกระตุน
บ่มีทางรถไปแล้ว
หัวกระตูนตีรุ่น อันนี้ทั้งขัวแมันบ่
แต่ว่ากระสุนมีหลายหัวมีหัวเดลมอนหัว
สวัสดีค่ะร้อยห้าสิบคน
เบียนเส้นมันก็หัวเลย
เจ็บ อันนี้หัวนม
อืม
เย้ยจะเป็นมันมาคือน้ำปอบมึง รอดตายบอกมันใส่กับพิษอยู่บักฮามึง
ก็ใช่ก็ใช่พ่อเสืออยู่ก่อน
ใจก็ใจบ่ถึกอยู่
รอเราจะได้ได้พ่อถึงรอครับไป
นี่ว่า
ให้ยังบันเอาลงอีก
นี่เหรอ
เอาลงอีก
นี่เหรอ
เออนั่นละเอาอีกจังหน่อยเออนั่นละ
อืม
จับเหรอ
บางที่บางที่ใส่หมอใส่กับบางที่ค่ายโต๊ะก็บ่ใส่แบบนี้เทียบแบบขึ้นรถเสียเบียน มีเงินซื้อฟ้าความรอมาใส่อีกเข้ากระทะ เพิ่นต้องปวดหัวได้ไม่กินห้องจะกินว่ามันจะน่าสั่ง เอาค่อยแหงฝนประจัดหงมาห้าวฝน ถ้าฝนค่อยแหงแล้ว
เฮ้ยอดเอาเดี๋ยวก็วันเกิดคนแล้ว
โอ้ยนี่นี่ยังว่าไก่เด้อ
คือสิไปร่องเราบ่เฮาสิฟรีว่า
เออ
จีพีสิเป็น
โซ่จะไปลมแต่ต้นไม้เขาใหญ่ๆอีก
เป็นลมที่ต้นชาดัดบ่
ยี่บ่
จะปั๊มน้ำมันเรื่องยังเหมือนเต้ามือเจ็บเบิด
ไปไปร่องเราบ่ไปของน้ำไปบางขันยางมากระจุดจะซ่องมาสู่บางขันบางขันเจียมโชจะพันบางบางเนี่ยบางคนเนี่ยบางคนเนี่ย
เจือนะ
เออบอกเพื่อนไป
คุณหลายกิโลนะครับ
ไปเบิ่งมันเด้อมันฮ้อนเอาเหล็กตัวคอรถเสียไปเนี่ย
มันเจ้าตัวขาออกจังไหนไอ้เบิร์ด ไอ้เบิร์ดเจ้าตัวขาออกจังไหนของเจ้า
เอากระเล็กก่อนเล็กตอง
เอาสิยากสมบ่ปาดกระดูกกระต้อกแล้วตัวขา
นี่บ่เล็กตัว นี่บ่
เออนี่ล่ะสองอันนี่ล่ะเอาเหน็บไปเทิงหัว
อ๋อ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เออ
จำงะ
มันขึ้นเห็นเห็นมันขึ้นเห็นไฟรถจีฟี่ มันก็หันละตีนดงนี่แล้วกูห้องจะหันลงยินหรือมันขึ้น
โอ้คือคมนะวัน
เต้นเอาบาดดังดู อึ
เขาว่าจะเห็นหน้าผู้บอกด้วยว่าเขาว่า
บ่บ่ผู้ให้บ่ต้องเบิ่งดอก
เขาว่ากันจะเห็นหน้าผู้บอกไปเบิ่งน้ำมันตีเล็กนะครับว่าจะไปเห็นผมมัน
ว้า
เออลองคลิปลงเหรอบ่เออ
ไม่เห็นอยู่
ลองคลิปลงเหรอวะ
เย้ย หนีข่อยเบิดบ่วาดอยู่จักต้องเข้าไปอยู่ผู้เดียว
ถามมึงว่าที่หาตัวตัวสวยเฮ้ย
นี่บ่ได้สิไปหยังมาพะปีจีจีพีนี่เขา
เย็นๆที่คนบาดหัวนี่บ้านนั่นเย็น
เอามาตัง
เจมส์เอาเนี่ยมาใส่ขยะ
กูซื้อมาเลย
กวางกวางหันได้ไปดิ
เดี๋ยวกูดับลงมา
ว่าในล่างรถข่อยอยู่หรอ
โอ้ยกูควัน
ไม่ได้ก็ว่าไปว่ามันเขาแล้ว
มา ปิดไหลดอกไปให้ให้นะให้หนีก่อน
เพื่อนถ้ามันคือ
ซ้ำนี่แล้วทุกคน
น้ำฝนสิไปนอนเล่น